จิตเป็นผลภายได้ในการที่เราใช้สติกำหนดฐานกายและก็ในกาย คำว่ากายก็คือมหาภูตรูปในกายก็คือความรู้สึกนั่นเอง ความรู้สึกเป็นตัวพาจากกายนอกเข้าสู่กายในเข้าสู่อุปาทยรูป โดยอาศัยความรู้สึก นะแล้วก็เราต้องเป็นผู้กำหนดก็คือใช้สติคือการระลึกรู้ก่อนในขั้นแรกเป็นการเหมือนกับเริ่มสีไม่ขีดไฟโดยการใช้สติ สติทำให้เกิดสมาธิ เรากำหนดหนึ่งครั้งกำหนดสติหนึ่งครั้งวูบหนึ่งวูบหนึ่งวูบหนึ่งเนี่ยมันเป็นเห็นความเกิดดับไปในตัว เราสร้างเราปรุงแต่งอารมณ์ขึ้นมา แทนที่เราจะดูเพียงแต่รู้อย่างเดียวเราดูรู้ความเราดูที่ไปที่ความรู้สึกการกำหนดในฐานกายเนี่ยนะเรากำหนดสกายเคลื่อนไหวเฉยๆเนี่ย สติอยู่กับกายเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นกำหนดที่อัตตา เนื้อสติอยู่เรารู้กายเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ยพอทำมากเข้ามากเข้ามากเข้า มันจะเกิด จิตมันก็จะเด่นขึ้นมาคือตัวผู้รู้นั่นเองเขาเรียกกันดูกายเคลื่อนไหวแล้วก็จะมาดูใจคิดนึก ซึ่งมันดูการดูที่ภายนอกกายนอกจิตนอก คราวนี้ถ้าเราดูความรู้สึกเนี่ย มันจะเห็นความเป็นความเกิดดับไปในตัวเป็นการปรุงแต่งในขั้นต้น เมื่อเราสติดูความรู้สึกวูบหนึ่ง มันก็จะเห็นตัวผู้รู้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในตัว พอเราทำความรู้สึกมากๆเข้าในฐานกายคือมหาภูตรูปเนี่ยเอาสติดูที่มหาภูตรูปและความรู้สึกในมหาภูตรูปเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นกายและก็ในกายเนืองๆอยู่ มันจะได้พอทำมากเข้ามากเข้ามากเข้าจิตมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเกิดก็วูบหนึ่งดับไปวูบหนึ่งไปจนจิตไม่ไปไหน คือตั้งสติสมาธิเป็นขณิกะสมาธิ นะไม่เป็นสมาธิที่ดิ่งลึก แต่ใหม่ๆก่อนที่จะไปถึงสมาธิธรรมชาติที่ละเอียดเนี่ยมันก็ต้องใช้สติสมาธิที่เป็นอารามานุปนิกฌานการเพ่ง ความรู้สึกเป็นอารมณ์ แต่ยังไม่ถึงแน่นหน้าอกเครียดศีรษะนะ ยังไม่โปร่งนะยังไม่เห็นรูปนามเกิดดับอย่างนี้เป็นอารามานุป นิชฌาน คือการเพ่ง เอาสิ่งเดียวเป็นอารมณ์คือเพ่งความรู้สึกถึงจะเป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ตามแต่มันยังไม่ได้เห็นรูปนามเกิดดับ เพราะนั้นเมื่อเรามองสติเอาสติดูความรู้สึกความกำหนดความรู้สึกในฐานมือมากเข้า <coughs> น้ำมันจะกระเทือนไปถึงในทรวงอกของเราซึ่งเป็นที่ฐานที่อยู่ของฐานจิตโดยเฉพาะ แต่ในทรวงอกของเราพอเข้าไปเราก็พอละเอียดเข้าไปเนี่ยสติสมาธิเนี่ยละเอียดจากความรู้สึกหยาบไปสู่ความรู้สึกละเอียดเนี่ยมันจะเข้า คือมันเริ่มกระเทาะร่อนในความคิดหยาบๆ ตาเราก็ต้องสำรวมว่าไม่เอาเรื่องใหม่เข้าหูจมูกลิ้นกาย นะ ใจนะเราจะไม่เอาเรื่องใหม่เข้ามาเราจะกั้นเราจะเอาสติเราหมุนเวียนไปกับ ความรู้สึกในฐานกาย คือยกมือพอยกมากเข้าเนี่ยมันก็ นะสติสมาธิมันเริ่มจากหยาบก็พอเราเพ่งเพียรมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นละเอียดขึ้น นะเราก็จะเข้าไปรู้จักหัวใจเต้นนะ แต่เรายกมือจากความรู้สึกมากเข้ามันจะแน่นทรวงอกหรือไม่งั้นเราก็ไปดูที่ใจเต้นในทรวงอกทันที ดูมากเข้ามากเข้าเราก็จะดูว่ามันชัดตรงไหนเราดูตรงนั้นอาจจะชัดกลางทรวงอกชัดด้านซ้ายชัดด้านขวาอะไรก็ตามเราชัดตรงไหนเราดูตรงนั้น พอดูไปปุ๊บมันจะแน่นหน้าอก นั่น นะก็ยังเป็นการดูฐานกายอยู่ดีแหละแต่จิตมันก็อยู่ด้วย ยังไม่เด่นชัดขึ้นมา พอเราดูให้มันแน่นแน่นทรวงอกแล้วมันก็จะ ทะลุหลังก็เรียกว่า มันมีมโนสัมผัส จะเกิดก็เรียกว่าจิตเริ่มเด่นชัดขึ้นมาแล้ว เกิดมโนสัมผัส แล้วจะเกิดเป็นมโนรับวิญญาณการรับรู้ทางใจขึ้นมาแล้วก็พุ่ง ผ่าน นะทะลุหลังขึ้นไปตามกระแสตามเส้นประสาทแล้วก็ไปผ่านสมองด้านหลังด้านหน้าแล้วก็จะมาตึงหน่วง ก็เรียกว่าแน่นหน้าอกแล้วก็เครียดศีรษะ นี่ในวิชาของสัมมัญญาบัพพะนะ เราอย่าเอาแนวอื่นก็มาพูดเนี่ยพูดถึงแนวสัมมัญญาบัพพะ แล้วก็จะจับความรู้สึกที่มือให้ชัดเจนต่อเนื่องต่อไปก็ได้ถ้าในทรวงอกไม่มีถ้าในทรวงอกมีเราก็ดูที่ใจเต้นถ้ามีเต้นกลางทรวงอกก็ดูกลางทรวงอกเลย นะบางทีเนี่ยถ้าเราไปเพ่งกลางทรวงอกมากอาจจะปรุงแต่ง แต่ถ้าการปรุงแต่งนั้นนะถ้าเรามีใจยังมีใจเต้นอยู่ช่างมัน แต่ว่าบาง